นู่นเลย นี่นี่นี่เพื่อนเต้นเห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นไหม ไม่ต้องกระโดดโมจิขึ้นไปแล้ว
ก็เป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเสริมส่งส่งเสริมกำลังใจให้กับลูกหลาน
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานวันลอยกระทง <laughs> อ่าเป็นเทศบาลบึงยี่โถนะครับ ตอนนี้เขาจัดงาน วันนี้น้องโมจิ
พี่โมจิ
มาในชุดอะไร
เพื่อนเร็ว สวัสดีค่ะนี่น้องคนนี้กำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะ เติมแป้งอยู่นะคะ
ชุดนี้เซ็กซี่มากเลย
เดี๋ยวนี้มาดูจะมาดูน้องโมเน่กับพี่โมจิเต้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ
ใส่เยอะๆเลยซ้อมซ้อม อันนี้บรรยากาศการซ้อมนะเนี่ยซ้อมโยกแรงๆเลยโยกแรงๆเลยเดี๋ยวดู ดูเพื่อนโยกนะนะ ได้ยินเพลงปุ๊บซ้อมปั๊บเลย นี่เพื่อนเต้นเพื่อนเต้นเก่ง กล้าเลย นี่นี่เพื่อนเต้นเห็นไหมนี่ เห็นไหม ไม่ต้องกระโดดลูกไม่ต้องกระโดด เร็วเร็วเร็ว เจอเพลงก็ซ้อมก่อนเลย เอาท่าไหนแล้วลูกเออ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  ว้าว แถวหน้าก็ซ้อมนะคะแถวหน้าก็ซ้อมนะคะซ้อมด้วยไหมค่ะเอาเร็วเต้นเร็ว นี่ นี่ข้างหลังซ้อมใหญ่เลย ข้างหลังที่บอกสายโยก อ๋อโยก นี่หนูก็ทางนี้ ซ้อมซ้อม วอร์มวอร์ม เดินเดิน ระวังสะดุดระวังสะดุดระวังสะดุดนะอ่า
ยังยังไม่จบนะคะ ค่ะ มีสวยๆนะคะโปรโมชั่นสวยๆนะคะก็คาดว่าน่ามาจากช่องสามช่องเจ็ดด้วยนะคะ
แจกอุปกรณ์แจกอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรโมจิ ได้อุปกรณ์มาแล้วเต็มลุย <laughs> เกาะลาไว้นะลูกเกาะลาไว้ โอ้ระวังระวังระวัง อย่าเพิ่งพูดลูกใจเย็นรอรอแป๊บนึงจับราวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นผู้นะ
คนไหนรับเสร็จเดินถอยหลังลงเวทีเลยลูก
โมจิขึ้นไปแล้ว โอ้
ค่ะก็เป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเสริมส่งส่งเสริมกำลังใจให้กับลูกหลานของเรานะคะ
แต่ว่าการแสดงแต่ละชุดของหนูน้อยเราซ้อมกันมาในระยะเวลาหนึ่งนะครับถือว่านานทีเดียวนะครับพี่ปู
ค่ะ
ขอขอบพระคุณนะครับสทวันชัยสุวรรณนะครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบึงยี่
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
หญิงกัลยากรพิมพ์อ่วมเด็กหญิงกัสมาแต้มงามเด็กหญิงนรพัฒน์รอดภัย เด็กหญิงนันยาโพโสภาเด็กหญิงประภัสราภาชนะและเด็กหญิงอรนาลีอุตรากุลณอยุธยาพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังเตรียม โอ้ เสื้อแดงตรงโน้นสู้ๆค่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอ้โห ว่าน้อง
โมจิโมเน่แฟมิลี่